ขณะนี้เป็นเวลา บ่ายโมงสามสิบสองนาทีนะครับ อุณหภูมิภายนอก สามสิบสามจุดเจ็ด ครับ แต่อุณหภูมิในบ่อนะครับ ยี่สิบแปดจุดสาม ครับ น้อยกว่าเมื่อวาน ศูนย์จุดสาม องศาเซนะครับ ความเย็นของน้ำครับที่อยู่ในบ่อ ตอนนี้ครับ อันนี้คืออยู่หัวบ่อนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาสายจากบ่อขึ้นมาใส่ไว้ใต้อ่าง โดยที่ยังไม่ได้ปนอยู่กับน้ำในบ่อนะครับ เรากำลังดึงสายขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะจุ่มลงไปเลยนะครับ ที่ในอ่างใต้บ่อ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ลดลงมาประมาณ ศูนย์จุดห้า องศาครับ ลดลงมา ศูนย์จุดห้า องศาครับ เดี๋ยวเราจะไปวัดกันที่หัวบ่อ อีกเครื่องหนึ่งครับ ว่าหัวบ่อ จะอุณหภูมิเท่ากับ เอ้ย ท้ายบ่อครับ ว่าอุณหภูมิจะเท่ากับหัวบ่อไหม อันนี้คือขึ้นมาแล้วนะครับ ยี่สิบแปดจุดสาม เดี๋ยวเราจะไปดูท้ายบ่อครับ